กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพจเปรมสองแถวด่วนและ พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดโสธรนิมิตรหรือว่าวัด สะพานคู่ ก็วันนี้เรามาดูตารางงาน กฐินสามัคคีของวัดโสธรนิมิตรครับ ปีนี้จัดวันที่ 5 วันอาทิตย์วันที่ 5 พฤศจิกา 2566 ครับ ทอดกฐินเวลา 15:00 น.ปีนี้มีรถแห่10 ล้อของชัยภูมิครับอุ่นไอรักรถแห่ของชัยภูมิมา ที่ วัดโสธรนิมิตรจะแห่กฐินณเวลาบ่ายโมงตรง <coughs> ก็ ท่านมีจิตศรัทธาหรือลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อน้อยก็ ขอเชิญร่วมงานกฐินปีนี้ครับผม อันนี้ก็เราก็อยู่ที่ป้ายรถแห่ ปีนี้ก็ ชัวร์ครับคือรถแห่คันนี้แน่นอน วันที่ 5 พฤศจิกา ลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่จะมาจองกฐิน ที่วัดสะพานคู่ก็ เรียนเชิญครับจะมาร่วมกฐินหรือจะมาทอดเป็นพระป่ามหากฐิน ก็มาครับ <coughs> ปีนี้ เรา มา ที่วัดก็ เห็นตารางเรียบร้อยครับ ว่ามี กฐินจัด ที่ 5 ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อน้อยก็ น่าจะรู้จักดีหรือว่า วัดสะพานคู่ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างใน ก็เชิญร่วมงานบุญทอดพระป่าสามัคคีหรือว่ากฐิน เนี่ยมหากฐิน ที่วัดหลวงพ่อน้อยหรือวัดสะพานคู่หรือว่าวัดโสธรนิมิตร ที่ สมุทรปราการครับบางปู ปีนี้ก็ จะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 วันอาทิตย์วันที่ 5 เดือนพฤศจิกา 2566 ก็ ขอเชิญชวนครับลูกศิษย์ลูกหา หรือว่า สายบุญทุกท่านครับมาร่วมบุญ ทอดกฐินที่วัดสะพานคู่หรือวัดหลวงพ่อน้อยปีนี้ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็อาจจะรู้จักดี ท่านที่ไม่ได้มาที่เจอคลิปนี้ก็ เชิญอนุโมทนาร่วมบุญด้วยกันครับ วันที่ 5 พฤษภา ปี 66 งานกฐินครับ จะมีรถแห่ อุ่นไอรักจากชัยภูมิ10 ล้อครับ เป็นรถ10 ล้อ ป้ายก็จะอยู่ใน
มีของเด็กที่จะ ชน นะที่จะมาทำบางสกุลให้นะคะให้มารอตรงนี้ก่อนนะคะ
ก็มาเข้ามาข้างในครับ
ดีแล้วครับนะโอเคเลยนะครับ
ท่านที่จะจองกฐินก็มาจองได้เลยครับ
ได้เลยนะลูกอยู่ที่เคาน์เตอร์ข้างๆเลย
ตอนนี้ กองละ
นะครับ
1,099 บาทที่ วัดสะพานคู่
ใครที่จะร่วมนะครับทำพระป่าสร้างพระปู่ก็หยิบได้เลยลูกนะ ครอบครัวละไม้ยังดีลูกนะ20 30 50 100หนึ่งก็แล้วแต่ นะเดี๋ยวก็แล้วเสร็จลูกนะอันนี้ นะครับพระป่าอยู่ด้านข้างนะครับ ตอนนี้เขาตัดกิ่งไปหมดแล้วนะไปต่อกิ่งใหม่
โอเคครับผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณ